ดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาปลูก เนี่ย เดี๋ยวก่อน ย่าจะมาปลูกไอ้บวบงู เนี่ย ย่าจะปลูกบวบงูวันนี้ ก่อนจะดูย่านะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะจ๊ะ จ้าย่าจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆออกมาจ้ะ เนี่ยย่าก็จะมาฝังปลูกแล้วมาเพาะชำไว้ก่อน พอขึ้นแล้วย่าก็เอาไปลงนี่ย่าก็ใส่ดินไปแล้วเนี่ย ใส่ดินในกระถางเล็กๆนี่ไว้แล้ว ย่าก็จะมาเพาะ ให้เขางอกก่อน แต่ย่าก็จะไปลงหลุมทีหลัง แต่ย่าเนี่ย ย่าก็บวบงูย่าซื้อมาซองหนึ่ง14 บาทเหมือนกันซอง14 บาท มีกี่เม็ดก็ไม่รู้เลย ย่าก็เนี่ยมีกี่เม็ดไม่รู้ย่าก็ จะฝังไปเลย ดูก่อนโอ้ยมีไม่กี่เม็ดเลย เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนับเม็ดดูก่อน อุ้ยตายร่วงไปไหนเม็ดนะ เนี่ยโอ้ยมี6 เม็ดบวบงู5 เม็ดแต่ไม่ใช่6มี5 เม็ดเองค่ะเนี่ย ซองหนึ่งมี5 เม็ด เอาฝังไป5 อัน5 กระป๋อง เนี่ยย่าก็จะไอ้นี่อย่างเลย ฝังเข้าไปในนี้เลยกดเข้าไป แล้วย่าก็เอาเม็ดใส่ แล้วก็กบเอาดินกบ เกลี่ยๆให้มันเข้ามาเนี่ย กระถางละเม็ด กระถางละเม็ดเนี่ย ย่าก็จะวางไว้นี่ก่อน นี่เอามือนั่นกลางๆ เอามือนั่นกลางๆเนี่ย แล้วย่าก็ เอาเม็ดลงไปโรย แล้วก็กบมาหน่อยหนึ่ง เนี่ย เอามือเจาะไปกลางๆแล้วก็ใส่ไปแล้วก็เกลี่ยดินมากบ ย่าก็ ปลูกห้าหลุม หลุมละเม็ด เนี่ย ย่าก็จะปลูก5 หลุมหลุมละเม็ด เอามือ นั่นไปกัน เนี่ย ขึ้น5 หลุมนี่ก็บวบงูนี่เขาก็เป็นไม้เลื้อยเดี๋ยวเขาก็เลื้อยขึ้นไป เนี่ย ย่าก็ เนี่ยย่าก็จะใส่แล้วก็เอาน้ำรด ย่าก็จะเดี๋ยวไปเอาน้ำมารดเดี๋ยวใส่อันนี้ไว้ใส่ตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งไว้ นี่เดี๋ยวย่าจะใส่ตะกร้านี้ไว้ นี่ ตะกร้านี้ ใส่ตะกร้านี้ไว้ 5ได้ห้า ที่ห้าไอ้กระถางเล็กๆก็พอแล้วถ้าขึ้นก็พอกินน่ะ5กระถางเล็กๆถ้าขึ้นก็พอกินนะ เนี่ย5กระถางเล็กๆย่าก็ เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าซื้อมาซองเดียวก็ได้แค่นี้ ก็รดน้ำแล้วก็ ไปออกที่แดดไว้หน่อยให้ถ้าเกิดเพาะใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่โดนแดดเขาก็จะไม่งอก เนี่ยย่าก็จะเพาะแค่นี้ วันนี้ ย่าก็เดี๋ยวย่าจะไปเอาน้ำมาลดก่อน ย่าก็เอาน้ำมาลดเลยเนี่ย รดน้ำ ได้ห้ากระป๋องห้าเพาะชำเนี่ย5กระป๋องเดี๋ยวว่าพอมันขึ้นแล้วย่าก็ เอาไปใส่กระถางใหญ่ๆหน่อยไปตั้งที่โดนแดด อันนี้ก็เพาะแค่นี้ก่อน วันนี้ก็มาเพาะบวบงู ก็แบบเป็นไม้เลื้อยก็ต้องทำร้านให้เขาอีกเนี่ย ก็ วันนี้ก็มาเพาะบวบงูให้ดูจ้ะ มาเพาะบวบงู จะขึ้นหรือเปล่าได้5เม็ดซองหนึ่ง เนี่ยวันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ